พี่ตองหิวข้าว
แป๊บนึงสิ จะเสร็จแล้วรอก่อน เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
ไฟดับเฉยเลยอ่ะ จะดับอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ้โห มาถึงสักที ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ที่เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรหรอ
ก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไง เธอไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
งั้นเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาเธอเดินเอง เพราะว่าที่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่วิวอย่างเดียว
ได้สิ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม นอกจากนี้เวลาเขื่อนปล่อยน้ำก็ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย และสำหรับคนที่ไม่อยากเดินก็มีทัวร์รถรางให้คุณได้ใช้บริการอีกด้วย
แล้วนอกจากที่เขื่อนป่าสักเนี่ย ยังมีที่ไหนอีกหรอ ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าอะ
มีสิที่เขายายเที่ยงไง งั้นเราเป็นพี่ต่อไปเลยไหม
ไปสิ
โอเค ไป
โอ้โห ที่นี่มันสวยมากเลยอ่ะ เธอไปเจอที่นี่จากไหนเนี่ย
ก็นี่มันแหล่งท่องเที่ยวบ้านเรานะ เธอไม่เคยมาเหรอ
ไม่นะ
เธอเห็นกังหันลมตรงนั้นไหม เขาเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยนะ
โอ้โห สุดยอดไปเลย ที่นี่ก็อากาศดีด้วยแหละ งั้นเราไปปั่นจักรยานเล่นต่อเถอะ
โอเค ไปกันเถอะ
ที่นี่สวยแถมยังมีที่ให้ความรู้อีกอะดีอะ
นั่นน่ะสิ
perfect ที่สุดเลยอะ
เออใช่ งั้นเราไปปั่นจักรยานต่อกันเถอะ
ไปสิ
โห มาครั้งเนี้ยได้อะไรเยอะเลย ทั้งได้เที่ยวทั้งได้ความรู้เลยนะ
นั่นสิงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
โอเคไป